ไฮไลท์บันเทิงเวิร์กพอยต์ สวัสดีค่ะคุณผู้ดู วันนี้พบกับไฮไลท์บันเทิงเวิร์กพอยต์เป็นไงกันบ้างคะกับตอนแรกของซิทคอมเจ๊ไฝยอดนักสืบ สนุกถูกใจไหมอ่ะ พี่ซีก็หล่อ เอ๊ะ หรือว่าสวยดีอะเนี่ย ส่วนน้องแพนเค้กคนสวยของเราคือเล่นได้น่ารักน่าหยิกจริงๆ เล่นเป็นลูกสาวคนโปรดของคุณจตุรงค์ซะด้วย แถมได้ the แก๊งมาร่วมสร้างความสนุกแบบจัดเต็มสุดๆ แต่ที่แน่ๆ เพลงประกอบซิทคอมเรื่องนี้คือดีไม้ไหวทั้ง mood ของเพลงที่ฟังและสนุกติดหูมาก และเจ้าของเสียงนั่นก็คือ น้องติวเตอร์และน้องไทโอ จากรายการ The Two นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นั้นเราได้ส่งคุณกวางใส่เอี้ยมไปบุกกองอีกแล้วค่ะ ฝากด้วยนะคะคุณกวางใส่เอี้ยม
อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทั้งคู่เลยแหมวันนี้เราอยู่กันในบรรยากาศการถ่ายทำ
สวัสดีครับสวัสดี
เอ็ม วี นะ
แน่นอน
อ่าเพลงอะไรอะไทโอติวเตอร์เล่าให้ฟังหน่อย
เพลงอะไรสิ
โค้ดลับโค้ดรักครับ
เออ
เออ
เพลงนี้นี่ก็จะไปอยู่ในซิทคอมเจ๊ไฝยอดนักสืบนะครับ
เออ
ใช่ ซึ่งก็จะมีเสียงพวกเราทั้งสองคน
เออ
ก็แบบรู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะว่าเปิดประสบการณ์พวกเราเพราะแบบวันๆเราก็นั่งแต่งเพลงของพวกเราอยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้
เออ
แต่ว่าอันนี้เป็นแบบ โอ เอส ที เพลงแรกของพวกเรา
ใช่ Original Soundtrack ครั้งแรกของเอ่อที่เราได้ประกอบในซิทคอมตื่นเต้นแล้วก็
เออ เออ
ดีใจที่ได้รับเอ่อโอกาสครับที่ได้ทำอย่างนี้ครับ
ค่ะ
เธอคือคนเดียวในใจของฉัน คนเดียวที่ฉันคิดถึงทุกวัน จะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือจันทร์กลางคืนก็ฝันถึงแต่เธอ
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากครับก็คือแบบครั้งจริงๆครั้งแรกเลยที่แบบถ่าย เอ็ม วี แบบจริงจังจริงจังก็ไม่รู้ทำตัวไม่รู้ต้องทำตัวยังไงดีแต่ก็หวังว่าจะออกมาได้ดีครับ
เออ เออ
เออตื่นเต้นครับเหมือนกันที่แบบปกติเตอร์ก็แบบไม่ค่อยไม่ค่อยไม่เคยได้ทำ
อืม
เอ็มวี
อ่า
ที่จริงจังขนาดนี้มาก่อนแล้ว production ใหญ่มากอะไรอย่างนี้
อืม อืม
ก็แบบตื่นเต้นเปิดประสบการณ์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็เจ๊ไฝยอดนักสืบนะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลา
อืม
สี่โมงเย็นทางช่อง Workpoint นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เอ็ม วี ตัวนี้ของพวกเราเนี่ยก็จะ on air ทางช่อง Workpoint Music ได้เลยไปติดตาม
อืมติดตามนะ
ได้เลยครับ
ผลงานชิ้นแรกต้องปังนะ
ต้องปังปุริเย่
เออ ปังปุริเย่อ่ะ
เอาโหอิจฉาคุณกวางใส่เอี้ยมมากเวอร์ ได้สัมผัสความน่ารักแถมยังได้พูดคุยกับน้องติวเตอร์และน้องไทโออีก ต้องบอกเลยว่าที่อิจฉาเพราะว่าเด็กสองคนนี้มีความเจ๋งสุดๆ ร้องดี แรปเลิศเต้นแจ๋วแต่งเพลงก็ได้ แบบนี้ไม่หลงได้ยังไงอะคะเรอระ พรุ่งนี้จะไปบุกไปส่องกองละครและรายการไหนรอติดตามได้ในไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์
ไฮไลท์บันเทิง Workpoint
มองทะลุข้างใน เห็นบ้างไหมโค้ดลับคำตอบของหัวใจ